จากนั่นเลยบ่ได้ตากบ่ได้หยังเลยบ่บ่ได้ใส่ยาใส่หยังเลยข่อยเอามามามาสามมื้อ มานี่ก็เพาะเพาะสิบห้ามื้อ สิบห้ามื้อข่อยก็มาดำปกติถ้ามันสิเป็นเดือนหนึ่งแต่ว่าข่อยฟ้าว ใจร้อนน่ะนะ ปกติต้นมันต้องใหญ่กว่านี้ บัดที่นี่พอเขาใส่น้ำน้ำมันท่วม นี่มันตั้งตัวแล้วพอตั้งตัวแล้วก็สิเปิดน้ำใส่ พวกพวกพวกมันอันแห้งนี่ก็บ่เป็นหยังได้อยู่นี่
บ่ บ่ตายตั่ว
เมืองไทยนี่งามๆเลยนี่เนี่ย
เออ ให้นั่นนะ
น้ำบ่ลด มื้อนี้เดือนพฤศจิกา
อีกจักเดือน
อากาศเป็นไรเอ๊ะ
อีกจักเดือนบัดนี้
น่าสิสองสามเดือนน่าสิได้อากาศมันหนาวคิดว่ามันหนาวนะมันเป็นเขาญี่ปุ่นลองมึงเนี่ยมันสิเป็นห่วงบ่ซั่นดิ
<chuckles> เอ้า เขาปลูกยังเป็นเนาะ
บัดนี้เอาต้นไม้ใส่บัดนี้หกเลย <laughs> ก็บ่เป็นหยังมันจังสิบ่ได้เสียเวลา เออ ลงทุนไปหลายอยู่ดินี่ เฉพาะต้นไม้ก็เป็นหมื่นพุ่นดินี่
อืม พู้นล่ะหน้าฝนพู้นล่ะมันสิงาม พวกคลองเจ้าเนี่ย เอาปลามาปล่อย
บ่หน้าฝนก็ได้
บ่หน้าฝนหญ้ามันขึ้น เปิดน้ำใส่เต็มเต็มมันก็สิงามอยู่ล่ะ ข้อยว่านะ คลองไส้ไก่นี่ เปิดให้เขา มาดูงาน